สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศรีรักษ์แซ่อุ่น รองประธานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยการอาชีพโพนทองค่ะ ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ได้ดำเนินงานตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ซึ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะวิชาชีพกำลังคน ด้วยกระบวนการส่งเสริม การมีรายได้ระหว่างเรียน จบแล้วมีงานทำ Learn to Earn และการก้าวสู่การเป็นผู้ประกอบการรุ่นใหม่ที่มีคุณภาพอย่างยั่งยืน ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยการอาชีพโพนทอง ได้นำนโยบายนี้มาสร้างเป็นกิจกรรม ศูนย์บ่มเพาะมีแนวทางการดำเนินงาน โดยใช้ S.A.N.T.I.S.U.K Model ในการดำเนินงานดังนี้ ศูนย์ S Sustainability ความยั่งยืน เรามุ่งสร้างธุรกิจผู้เรียนที่สามารถดำเนินงานต่อได้จริง สร้างรายได้หมุนเวียน ต่อยอดจากรุ่นสู่รุ่นได้ A Attitude ทัศนคติ ผู้เรียนเกิดทัศนคติเชิงบวกต่อการเป็นผู้ประกอบการ กล้าคิด กล้าทำ และสามารถแก้ไขปัญหาได้จริง N Network เครือข่าย เราได้สร้างเครือข่ายความร่วมมือกับชุมชน สังคม และผู้ประกอบการท้องถิ่น รวมทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ให้การสนับสนุนและยังได้รับคำแนะนำในการทำธุรกิจจากผู้เชี่ยวชาญ T Technology เรานำเทคโนโลยีเข้ามาช่วย เช่น การใช้สื่อออนไลน์เพื่อการประชาสัมพันธ์สินค้า การเรียนรู้ระบบการขาย และการจัดการสต็อกแบบดิจิทัล I Innovation นวัตกรรม ผู้เรียนได้พัฒนาสินค้าและบริการที่มีความคิดสร้างสรรค์ ตอบโจทย์ความต้องการของตลาดท้องถิ่น และตลาดออนไลน์ S Safety ความปลอดภัย ทุกขั้นตอนคำนึงถึงมาตรฐานความปลอดภัยทั้งด้านการผลิตสินค้าและการให้บริการ U Utility ประโยชน์ กิจกรรมสร้างประโยชน์ทั้งกับผู้เรียน วิทยาลัย และชุมชน โดยผู้เรียนมีรายได้เสริม ลูกค้าได้สินค้าและบริการที่มีคุณภาพ K Knowledge ความรู้ สุดท้ายผู้เรียนได้รับความรู้เชิงวิชาชีพ และทักษะการเป็นผู้ประกอบการ สามารถนำไปต่อยอดได้หลังสำเร็จการศึกษา ท้ายที่สุด ศูนย์บ่มเพาะของเราจะยังคงเดินหน้าสร้างคนเก่ง คนดี มีอาชีพ ตามเจตนารมณ์ของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เพื่อส่งต่อคุณค่าให้ทั้งผู้เรียน ชุมชน และสังคมต่อไป บ่มเพาะเมล็ดความคิด สร้างผู้ประกอบการจากรุ่นสู่รุ่น ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยการอาชีพโพนทอง